ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็ไปอยู่กับช่อง อะไรรู้ไหม วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง อะไรรู้ไหมทุกคน อยู่กับช่องแฮกเกอร์โนหนึ่งนะครับ โอ้ย ชิบเป๋ ชิมาเร็ว อี ชิบหายกูจะออกกูต้อง กูจะตายไหมกูจะตายไหมกูจะตายไหม กูจะตายไหมกูจะตายไหมขอร้องกูอย่าตายกูอย่าตายกูอย่าตายอย่าตายอย่าตายนะอย่าตายนะ กูตาย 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 ไม่นะไม่นะไม่นะไม่กูอย่าตายอย่าตายอย่าตายนะโมตัสสะภะคะวะโตหายทุกคน ชิบหายแล้ว
ที่สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไม่ใช่แล้วเรานั่งรถไปแล้ว ถึงแล้วอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย ตรงนี้ มีใครต้องการมาขึ้นหัวไหม
อี
It's time to adopt virtual.
เหี้ย เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ไปหาแร่มาแล้ว นี่สิ โอเค นั่นก็แสดงว่า อีโอ โอ้ยอะไรอีกเนี่ยนะผู้ชม อีกแล้ว โซ่เลยไส้เลยนะ
หัวมันมีแค่สองเครื่องเกมวะ แล้วครับเควินความหวังฉันนั่งตกปลา รอเธออยู่ริมตลิ่งนะ แล้วเนี่ยเควินหรือกำลังโดนใครเด็กอยู่หรือว่า มีแสง ที่ปรากฏอยู่
เดี๋ยวตัดเลยนะครับโอเคตอนนี้เราก็เก็บอาวุธแล้วนะคะ น้ำยา ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนี่น้ำยาอะไรอ่ะ อีเหี้ย ตัดต่อเลยนะ คอมเมนต์มาหน่อยนี่มันคือน้ำยาอะไรอ่ะ เนี่ย มันคือน้ำยาเอียง มันคือน้ำยาเอียง เราเพิ่งสังเกตว่าเอเบโรเรามี ทุกคนได้ยินเสียงนั่นไหม ได้ยินไหม มันอยู่ข้างๆ อ้ายเหี้ย
ได้แหละนั่นแหละ ใส่ทอง12ก้อนแล้วก็ เนี่ยไม่ใส่ชุดเนี่ยก็หล่อ โถ่เอ้ยแล้วก็ เด็ดเด็ดเด็ด ตีแม่ ว่าตีแน่ๆเลยมันเนี่ยเหมือนกับหลอมทองตรงนั้นอ่ะ แล้วเราต้องพร้อมแล้วล่ะ มันจะมาแบบคูณสองหรือว่าจะมาแค่ชุดเดียว มันจะได้ไม่เสียเวลาไงก็คือหลอมทีเดียวอ่ะสองชิ้นแล้วก็ให้มันมา มันอาจจะมาแค่ปุ่มเดียว ก็เป็นได้นะในการหลอมทีเดียวสองอย่างติดๆกันน่ะ หลอม shotgun ไป มันมากดหลอม
เย้ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ขยายบ้านแล้วนะครับ ประตูขาวนี้เราต้องย้ายที่
ได้แล้ว
มานี่
ไปภาพ
ตรง ไหนดีวะ เฮ้ นี่แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน
บอกว่าทำไมไม่ใส่
ตรงนี้สิ
ว่าในชุดเกราะเนี่ยมันไม่ได้กัน100%นะมันยังโดนเข้าเลือดอยู่นะครับ
เช้าแล้วเหรอ
แต่ว่าไอ้ชุดเกราะเนี่ย
ผมว่าเช้าแล้วนะทุกคน
เกราะหนังหรือว่า
อีกอะไรอีกเนี่ย โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ขยายบ้านแล้ว
ฉันจำได้
เย้เช้าแล้วเหรอ
ข้างในถ้ำมาโคตรเยอะ มาคัดก่อน
เออได้เวลาเปิดบ้านใหม่แล้วสินะ
สักสามชุด โอเคประมาณ
ทุกคนมานี่ดิ
เก็บนี่มีธนูระเบิดอยู่ลูกไอ้ธนูระเบิดนี่แหละเอาไว้ ลัด เอาล่ะตอนนี้ก็เตรียมของพร้อมครบแล้วตั้งนานแล้วก็ค่าพละกำลังอยู่ที่32บอกเลยตีทีก็จิบจิบจุกจุกหน่อย ไปเลยครับเพราะว่าผมไม่ลงถ้ำโคตรนานเลยจริงมันเป็นถ้ำลึกแหละน่าจะเป็นถ้ำเงียบ
ไปตัดไม้ดีกว่า
รออยู่แต่ว่าข้างใน
เซ็กซี่นิ่มมอนดี เช้าอย่าเพิ่งรีบนอน ไปไปที่ริมหาด อย่าเพิ่งสาย
มันจะไม่มีเฮ้ยช่วย มันจะมีม้าบอกไหมวันนี้มันจะมาบอกป้ายหลุมศพมึงนี่แหละเด้เกือบชนต้นไม้แหละเหมือนจะไม่มีแบบเนี้ยถ้าเราบินไปใกล้ๆประมาณเนี้ยมันจะมีม้าบอกนะ ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงแคมป์นี้มั่ง จะเป็นแบบว่ายานพาหนะให้เราขับอะบอกว่านั่นแหละมีรถอยู่นะ
เฮ้ยเราจะทาแล้ว
นี่ขนาดริมหาดนั่น มันจะขึ้น mark บอกแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ขึ้น mark บอกแปลว่ามันไม่มีนะ โอ้ย
เย้จะทาแล้ว
ว่าแหละมันเป็นของที่มันน่าโกง แต่ว่ามันขับมันแล้วก็เร็วด้วย มันดี
ทุกคนเห็นนั่นไหม นั่นแหละ ผมต้องการ
เรารู้สึกอยากจะวิ่งวิ่งแต่เฮ้ยมืดขึ้นหรือเปล่า หรือมันสว่างแน่ตรงเนี้ย ทำไมตรงนั้นมันแหลก หรือว่าพอรู้ว่ากูมีชุดทองแล้วมันดัก มีมอนมาดักเออหรือเปล่าโอ้มันดูรู้หัวผมลำบากใจมากตอนนั้น ออกน่าจะเก็บ สว่างกันเยอะ แล้วก็ save ก่อนด้วยก่อนจะลงไปเจอกับโจรดนตรีว่าแต่ มีชุดหลวงพ่อใช่ไหม ใช่ผมจำได้ด้วยว่าผมจะได้สวดมนต์
ในที่สุดบ้านเราก็จะมีโต๊ะอ้าย
แน่บอกเลย
อะไรอีกเนี่ยอีโด
น้ำผึ้งผสมมะนาวไปแล้ว แล้วก็ ทำไงวะ เชียอ๋อเดี๋ยวนะเปิดกระสุนเกิดด้วยตรงนี้ นี่ไงเกิดเยอะเลยเป็น buckshot ไปด้วยตัง ยาเต็มแบบเตรียมมาเยอะเกินโกโก้
เนี่ย
เก็บไปได้ทีละสองถ้าเกิดฉันออกจากเกาะได้กูจะเก็บไปขาย
โอ้ยเฮีย
เลยครัช ดี ยืนรอทั้งวันเลย
กูรู้สึกว่ามันมีคนแกล้งกูเลยเฮีย
มาแล้ว
ทุกคน
เอามาแล้ว
เดี๋ยวเรามาต่อ EP 2